ว้าวว้าวดูนะคะเพื่อนๆดูเลยค่ะทุกคนนะตัวหนังสือสีเขียวๆนี่นะคะ นั่นก็คือรายได้ค่ะ เห็นไหมคะอ่ารายได้แบบไหลรัวๆนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะอ่าสังเกตได้ที่ตัวหนังสือสีเขียวเลยค่ะ วันนี้การที่เรานะคะมีแอปช้อปปิ้งดีๆ อยู่ในมือถือของเรานะคะ จะสามารถทำให้ทุกท่านนะคะ มีสภาวะเงินไหลแบบนี้เลยค่ะ วันนี้แค่เราเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ช็อปค่ะทุกคนมาช็อปที่ศิวิไลมอลล์นะคะ ทุกคนจะสามารถนะมีโมเมนต์ดีๆ แบบครูจูดี้นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคนวันนี้ทำง่ายๆค่ะทุกคน วันนี้เราทำแค่เรื่องง่ายๆค่ะ ที่ศิวิไลมอลล์เราก็สามารถนะคะ มีเงินไหลและก็รับเงินเดือนได้กับแอปศิวิไลมอลล์ซึ่งเป็นแอปช้อปปิ้งค่ะ ของคนไทยสายเลือดไทยเราไปดูเลยค่ะว่าเออต้องทำแบบไหนบ้างเห็นไหมคะทุกคนมาดูนะคะ นี่เลยค่ะครูจูดี้สามารถนะคะ เข้าไปถอนเงินได้ค่ะนี่ค่ะอ่ากดถอนเงินเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเห็นนะหน้าตาเลยอ่าว่าวิธีการถอนทำแบบไหนกดไปที่ถอนเงินค่ะอ่าแล้วมันจะขึ้นหน้านี้นะคะ ทุกคนนี่เลยครูจูดี้ยืนยันตัวตนหมดแล้วนะคะ ใส่เลขบัญชีธนาคารแล้วเออใส่เลขบัตรประชาชนแล้วใส่ชื่อของตัวเราให้ถูกต้องค่ะ เราก็จะสามารถนะคะเขาเรียกว่าอา รับโมเมนต์ดีๆ เหมือนครูจูดี้เห็นไหมคะ มียอดถอนเห็นไหมยอดถอนทั้งหมดและก็นี่ค่ะ คือรายการที่ครูจูดี้นะคะ ถอนออกมากินมาใช้นอกแอปค่ะ รายได้ทั้งหมดนะคะทำให้ครูจูดี้นะคะ สามารถนะคะมีเออจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะ ค่างวดรถค่าลูกไปโรงเรียนค่ะ